วัดดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนมาพบกับจองบ่าวทิศ Channel เหมือนเดิมพี่น้องพี่น้องรับชมในประเทศต่างประเทศมากินข้าวกับบ่าวทิศแล้วว่าพี่น้องมาเลยบ่าวทิศแกงไรพี่น้องกับข้าวบ้านๆพี่น้องมาเลย แกงส้มหมูกับลูกเกลือตากล้องทุ่มมาเลยอ่าได้แกงส้มหมูลูกเกลือแล้วก็น้ำจุบฟ้านพี่น้องน้ำจุบฟ้านมาเลยน้ำจุบฟ้านแล้วก็ต้มไข่แล้วก็ผักนอกบ่าวทิศมีต่อดองพี่น้องการนี้มีผักสดมีผักหลัวพี่น้องมีลูกเกลือ พี่น้องอย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวทิศกันนะพี่น้องนะตอนนี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วพี่น้องสำหรับบ่าวทิศมาพี่น้องกินข้าวกันเลยมา ตักแกงก่อน ไอ้นี่กับข้าวให้หมดเลยนะตากล้อง อ่า มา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  แกงส้ม หมูตามจันลูกเกลือ น้ำจุกว่านไหม กล้วยมันดับไปดวงแล้วพี่น้องมันก็ว่างเหรอ ขอตัวเข้าไปพี่น้องเดี๋ยวขอได้กล้วยไม่ดับ ข้าวบ้านๆพี่น้อง ยังไก่ต้มอ่ะ ใช้จำที่ไปพี่น้องเราจับจม ว่าคนไปปะตายก็อยู่แบบนี้ ก็กินน้ำแบบนี้พี่น้อง ร้อยไปน้องจะต้ม จากของเต้าได้ให้พี่น้อง นี่ได้ตัวปลูกกันพี่น้องแกงต้มเจลูกเกลือ ตัวปลู ข้าวไปไหว้พระแล้ววันนี้ไปน้องวันทำบุญวันที่ต้องไปทำบุญละ ตัวเดียวปลาได้ไปไปจังหวัดน้อง ดีกินน้ำมันก็ได้ไปน้องตัวตรงนี้ร้อย ไม่กินน้ำก็ได้ บ้านเราตัวต้องเยอะไปน้อง พี่น้องคนนั้นอยากกินต่อดองพี่น้องตักบาทิตมันใจนะพี่น้องนะ เดี๋ยวบาทิตเจอตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวปีไหนเนี่ยกินต่อดองกันพี่น้อง พอป่าใต้บ้านเรามัน โดยจังโดยเฉพาะจังหวัดนครนั่นพี่น้อง ตอนเยอะมีต่างต่อเข้าต่อบ้าน มีเป็ด นี่ดูดูนี่ดูต่อมันเยอะพอเดือนเก้าเดือนสิบนี่ตอมันเยอะตั้งแต่เดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบต่อเยอะเลยต่อต่อเข้ามันจะออกไปน้อง เราไม่จะแป้งตุ๊ตุ๊ เราจะเจอตรงไหนอ่ะ บัดนี้ก็ไม่มีต้นน้องเจอของเพื่อนไหมเนาะ แต่มันไม่แป้งครับ ตอนดูหน้าแป้งกันด้วยนึง เป็นปั่นเลือดโดยโดยควักปั่นเลือดแต่ว่า โดยควัก ดูทุกว่าโดยลงโอย มันเรียกควักลาบัดนะวะ จะดูหน้าต่อแป้งควักจิ๊บบาบัดเนาะ น้ำจุบฟันมันอร่อย อร่อยเหมือนน้ำจุบติ้มไหม อืมฟัน ฟัน เนาะต่อลองข้าวเลยเนาะ แต่นี่ลูก ลูกปลายเอาไม้ไปเนาะ ลูกปลายมันอยู่ในวังยวน มันดองพอพอลูกปลายดอง นี่งานเดือนทิพย์แกนะก่อนก็แลกคืนเลยพี่น้องมาทิพย์แม่ไปเดียว ว่าเจ้าวันเดือนทิพย์แต่ใต้คลิปมาพี่น้องได้ชมรับชม งานเดือนทิพย์สนุกนะในเมืองคนนะพี่น้อง กี่วันไม่รู้ทิพย์วันทิพย์คืนไม่ไม่รู้พี่น้อง ปีนี้วันทิพย์ไม่ไปดิอ่าน เดิมตามที่ขึ้นนะ ไปเตี้ยงตัวรับสิยัง ใส่ตัว ไปจนไหม ดับแดบอปอตามคลิปดู ไปได้กันเนาะ ลองใหญ่ว่ายัง ป่ามันไม่เด้งอะ ก็เป็นคนละมุน ย่างก็ได้ไม่ย่างก็ได้ แต่บาดพิษอันนี้ไม่ย่างครับ มันร่อยกว่าแบบมันไม่น้อง แกงหมูสดย่างก็ได้ไม่ย่างก็ได้แต่ย่างก็ร่อยอีกแบบนึงไม่ไม่ย่างก็ร่อยอีกแบบนึง ของเจ้าปะใต้มีแต่แกงกัวแกงต้มแกงเตะมัน ก็ยำๆอะไรแบบนี้จะไปต่างเกลม เป็นกับเกลมนะหมอว่า เดี๋ยวตอนนี้ของบัตรไปแถววัดบางจ๊ะไปแล้ว ไม่รู้บัตรบางจ๊ะมันยังแต่ไรแต่ได้มันบางจ๊ะ เติมได้หมดเลยมัน บางจ๊ะเราว่าเจ็ดร้อยว่ากันเลยมาก ผมพอต่อพอได้เลยนะแต่ว่า อืมเบอร์บาริกว่าที่หลัง อืม ใส่หกไปเนาะ เอาครับพี่น้องถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์บ่าวทิศกันนะพี่น้องนะ ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วพี่น้อง แหล่คลิปหน้าบ่าวทิศอาได้มากว่าปีกว่าน้องเหลาแหล่แกงได้ไปกินที่ไหนหรือว่า กินที่บ้านแหล่แกงได้ทำไรพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงมีความสุขรวยเงินรวยทองอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนพี่น้อง ขอให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปทาง เอฟ ซี ไม่ทาง เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทางในประเทศต่างประเทศแล้วพี่น้องขอให้รวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไป คลิปนี้บ่าวทิศขอตัวลาไปก่อนก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับพี่น้อง